สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจาก ลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางนะครับม่อนสนเรามาชมบรรยากาศ ยามเช้าที่จุดชมวิวซุยถังกันบ้างนะครับตรงบริเวณ ลานกลางเต็นท์ซุยถังนั่นเองนะฮะดูวันนี้ท้องฟ้าของเรา ฟ้าระเบิดสวยมาก <laughs> ดูฮะแสงที่มันกำลัง ลอดผ่าน ก้อนเมฆขึ้นมาท่านผู้ชมว้าวสวยงามตามท้องเรื่องเลยฮะ บรรยากาศดีมากเช้าวันนี้ อากาศดีฮะอุณหภูมิเช้านี้ ยังหนาวอยู่ก็คือประมาณนะครับ หกองศานะครับหนาวได้ใจอยู่ <laughs> วันนี้นะครับตื่นแต่เช้ามาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว อี คิว ซังไม่ได้มาด้วยนะครับเช้าวันนี้เนื่องจากว่า อี คิว ซังจะต้อง ไปโรงเรียนนั่นเองนะครับวันนี้เป็นวัน เปิดเรียนตามปกตินะครับบวกกับไม่ค่อยสบายด้วยท่านผู้ชม อี คิว ซัง มีอาการไข้บ่นปวดหัว สองวันแล้วฮะ ก็เลย ให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่ ไม่พาออกมาลำบากยามเช้าแล้วนะ วันนี้ท่องเที่ยวจุดกลางเต็นท์วันนี้ไม่มีเลย โอ้จริงๆมันเป็นจุดกลางเต็นท์ที่อยากจะบอกว่า มัน private ดีนะฮะบรรยากาศดีแถมยังมีจุด จอดสำหรับรถนอนได้ด้วยนะฮะรถนอนสามารถจอดได้ด้านล่างนู่นนะฮะ แล้วก็ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นี่ตรงที่เราชี้ให้ดู ดอกนางพญาเสือโคร่งก็อย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็ เริ่มที่จะ ออกใบกันหมดแล้วนะครับนี่ เป็นใบละเป็นใบไปหมดละ แสงเช้ายังไม่โผล่ขึ้นขอบฟ้าช่วงนี้ผมกลัวพระอาทิตย์ขึ้นหลังเขาลูกนี้จังเลยอะ <laughs> เราไม่ได้มาจุดนี้ ก็เกือบเกือบ สองอาทิตย์ได้แล้วนะ แต่ก็ไม่แน่ฮะเดี๋ยวรอลุ้นอาจจะขึ้นตรงขอบฟ้าแดงๆที่อยู่ด้านหน้าเราก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดมุมนี้แต่ถ้าเป็นช่วง ม่อนสนจะอยู่ตรงกลาง นั่นตรงกลางๆของลานกลางเต็นท์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศยามเช้าดูตรงประมาณนี้เดี๋ยวไปชมฝั่งทางด้าน นี้กันบ้างนี่ฮะว่าจะมีทะเลหมอกให้เราได้ชมกันไหมเดี๋ยวรอชมครับ มาแล้วท่านผู้ชมวันนี้พระอาทิตย์ไข่แดงของเราสวยงามตามท้องเรื่อง ดูฮะกำลังขึ้นมาแบบ รวดเร็วมากๆเลยจากเมื่อกี้แดงๆอยู่ที่ขอบฟ้า ตอนนี้เป็นไข่แดงอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ขอบฟ้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก สวยยังไง คือขึ้นมาแล้วไม่เจอ ก้อนเมฆบังอยู่ตรงแนวเขาเหมือนกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้าก็คือขึ้นจากแนวเขาที่อยู่ด้านหน้าเราเลยนะฮะ ว้าว เป็นอีกวันหนึ่งที่พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก แต่อย่ามองนานนะ มองนานก็ตาฝ้าได้นะท่านผู้ชม ก็มองผ่าน ตัวกล้องหรือว่าผ่านมือถือไปเลยจะดีกว่าเนาะ เพราะว่า มันจะมีโอกาสทำให้ตาเราฝ้าได้ <laughs> เสียสายตาได้นะท่านผู้ชม นี่บรรยากาศสุดยอด พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ เติมพลังงาน เติมแรงใจให้กับทุกๆท่านในตอนเช้านะครับ สดชื่น หนาวเย็น บรรยากาศมีแต่ เรานะฮะ ดูแสงสวยมาก น่ามาเที่ยว ว่ะเดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศทะเลหมอกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ จุดนี้ดีกว่า แต่ก่อนไปเดี๋ยวพาชมสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่ จุดนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะ หลังจากที่ คนมาเที่ยวกันช่วงที่ผ่านมา คนเยอะมากนะครับ มุมนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ ชิวๆอีกกลุ่มหนึ่ง อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า เป็นจุดที่นักท่องเที่ยว มากางน้อย เนื่องจากว่ามันไกลจากดอยอ่างขางเนาะ เขาก็เลยจะมุ่งหน้าไปกางที่ลานกางเต็นท์ม่อนสนส่วนมากนะครับ แต่ อยากจะบอกว่ามุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ น่ามากางเต็นท์มากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ แบบ private นะครับ คนไม่เยอะนะฮะ แนะนำจุดนี้นะครับ นอกจากว่า จะเอาเต็นท์มากางเองก็สามารถใช้บริการเต็นท์อุทยานได้นะครับ มีให้บริการเหมือน ม่อนสนเลยนะครับ นี่ไม่ต่างกันนะฮะ สามารถมาใช้บริการได้เหมือนกันเลยนะฮะ ค่าบริการจุดกางเต็นท์ที่นี่ก็ราคาเดียวกันเลยนะครับ ราคาอุทยาน สองร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย อย่างหลังเนี่ย มากันสี่คนเนี่ยจองหลังหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยากจะนอนหลังละสองคนก็ได้นะครับ หลังเล็กๆที่กางอยู่ด้านล่างนู่นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ หรือว่าจะเอาเต็นท์มากางเองก็เลือกมุมกลางได้เลยครับ มีระเบียง รถนอนก็สามารถจอดอยู่ด้านล่างได้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ จุดนี้ห้องน้ำสะอาด ใครที่มาแคมปิ้งแล้วอยากได้ บริการห้องน้ำสะอาดๆแนะนำที่นี่ เพราะว่าคนไม่เยอะเนาะ เลยทำให้การใช้ห้องน้ำค่อนข้างที่จะ ไม่พลุกพล่านเหมือนม่อนสน ถ้าม่อนสนก็จะ ถามว่าสะอาดไหมก็สะอาดอยู่นะครับ แต่ว่าคนใช้เยอะเนาะ คนที่เข้าก่อนเข้าหลัง เจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดไม่ทันนะฮะ <laughs> ดังนั้น ถ้าอยากจะมาแบบสะอาดๆที่แนะนำจุดนี้เลย จุดกางเต็นท์ ซุยถังที่นี่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตรงฝั่งทาง อีกด้านหนึ่งของ นี่ฮะ อยู่ด้านนี้ว่า ทะเลหมอกจะมีให้เราชมไหมนะฮะ ที่แน่ๆมีแต่ว่า จะมีสวยหรือว่าไม่สวยไปชมกันครับ มาท่านผู้ชมเปลี่ยนมุมบ้างนะฮะ อยากจะบอกว่า บรรยากาศทะเลหมอกของเราเช้าวันนี้ หงอยเหงาเหลือเกินท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> วันนี้ทะเลหมอกมีให้เราชมนิดนึงจึงนึงนะครับ มีไม่เยอะ กำลังลอยอยู่ด้านล่างเราด้านล่างที่ อ่าจริงๆเราสามารถลงไปอยู่ตรงด้านล่างได้นะ เราก็จะเห็นบรรยากาศทะเลหมอกอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ถ้าลงไปด้านล่างหน่อยก็จะเห็นเป็นผืนไกลหน่อย ช่วงนี้ทะเลหมอกมีน้อยนะครับ เพราะว่า อากาศบวกความชื้นบนอ่างขางค่อนข้างที่จะมีน้อยลงไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ไปก็จะเหลือแต่ความ เรียกว่านะ อากาศแบบแห้งๆนะฮะ แต่ไม่ได้เหมือนทางทางภาคอื่นนะครับ แห้งแต่ว่าไม่ได้ แห้งจนผิวแตก มันเป็นอากาศแห้งแบบ ยังไง ก็ชุ่มชื้นอยู่นะฮะ บรรยากาศนี่ฮะ แสงกำลังวิ่งผ่านช่องเขาที่อยู่ด้านหน้าของเรา จุดที่อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เขาแหลมๆที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะ จะเป็นจุดสูงสุดของดอยอ่างขางนะครับ จะอยู่มุมนั้นเลย ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ สองมุมเห็นไหม เขาด้านซ้ายและด้านขวา เราจะมองเห็น แหลมๆอยู่สองจุดเนี่ย สูงพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งด้านซ้ายเนี่ย มันจะ เข้าไปยังเขตพม่าพอสมควรละนะฮะ ถ้าดูตามแผนที่ไม่แน่อาจจะอยู่ใน เขตของประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้นะครับนี่ บรรยากาศด้านล่างของเรานี่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็สวยแบบ หมอกจางๆบางๆนะครับ ถ่ายรูปได้ สวยดี บรรยากาศดีนะฮะ แล้วก็ยังมีบริการร้านอาหารที่อยู่ด้านล่างนี้อยู่นะครับ เปิดให้บริการอยู่นะครับ ก็มีเช้าๆแบบนี้ก็มีโจ๊กกาแฟโอวัลตินให้เราได้ กินกันยามเช้าอยู่นะครับ มาเที่ยวช่วงนี้ยังมีร้านอาหารให้บริการอยู่นะฮะ ก็ลองมาเที่ยวมาแวะมาชมได้นะครับ ดอยอ่างขาง มีอะไรให้เราได้เที่ยวชมมากกว่าที่คิดนะครับ นอกจากจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหลายๆจุด จุดกางเต็นท์ ที่นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถ มาใช้บริการนะครับ แต่ถ้าไม่อยากมานอนก็สามารถขับรถย้อนกลับมาได้ ใช้เวลาขับก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากม่อนสนนะครับ แต่ถ้า มาจากนู่นที่ทำงานของผมเลยก็เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะม่อน ซุยถังไม่ใช่ม่อนสน <laughs> ลานกางเต็นท์ ซุยถังจุดชมวิวซุยถังนั่นเองนะครับ เป็นจุดดูทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น ในคราวเดียวกันได้เลยนี่ย้อนกลับมาฝั่งนี้ดูแสงท่านผู้ชม ว้าวดวงอาทิตย์ยังใหญ่ <laughs> ขึ้นเร็วมากเมื่อกี้จะอยู่ฝั่งแค่ทางโน้นนะมองไม่เห็นพอมา เดินมาฝั่งนี้แป๊บเดียวดูฮะ สุดยอด มีโอกาส ลองมาเที่ยวนะครับ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ ถึงแม้วันนี้ทะเลหมอก จะไม่สวยมาก แต่บรรยากาศโดยรวมโอเคใช้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องภูมิศาสตร์ของดอยอ่างขางจุดนี้กันบ้าง อ่าสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมเราดูร่องเขา ร่องเขาที่อยู่ด้านหน้า เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขาแล้วก็เขาฝั่งด้านโน้นนะครับ เขาทางด้านโน้นจะเป็นภูเขาหินปูน แปลกไหมฮะ ซึ่งอยากจะบอกว่าพื้นที่เพาะปลูกจะน้อยมาก แล้วก็ไม่มีตาน้ำเลยนะท่านผู้ชม ไม่มีตาน้ำเลยนะครับ น้ำไม่สามารถไหลลงมาตามห้วยหรือว่าตามร่องเขาได้ไม่มีเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวา เขาทางด้านฝั่งด้านนี้ท่านผู้ชม ฝั่งทางด้านที่เราขับรถมาฝั่งทางม่อนสนก็คือเขาทางตรงนี้ ฝั่งทางด้านนี้จะมีตาน้ำ <laughs> แปลกไหม จะมีตาน้ำน้ำจะไหล เพราะว่าฝั่งด้านนี้จะเป็นภูเขา ดินทรายนะครับ ซึ่ง สามารถอุ้มน้ำได้นะครับ เวลาฝนตก เขาก็จะมีแหล่งซับน้ำไหลลงมาตรงแอ่งนี้ได้ เลยทำให้ ข้อดี แอ่งตรงนี้สามารถมีลำธารไหลผ่านตรงแนวเขาล่องตรงกลางได้ แต่ถ้าข้ามเขาฝั่งนี้ไป หาหุบเขาหรือว่าอะไรที่อยู่ตรงฝั่งด้านนั้นเนี่ยจะไม่มีตาน้ำเลยท่านผู้ชม ฝนตกมาน้ำไหลหมดเลย หายหมดเลย หายลงตรงช่องเขาบ้างตรงร่องหินบ้างที่เห็นทั้งหมดต้นไม้ ก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่สักเท่าไหร่เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นต้นไม้เล็กๆ แล้วก็ ไม้ที่สูงๆยาวๆขึ้นไปกอไผ่บ้างเงี้ยฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นภูเขาหินปูนเนาะ เลยไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่อย่างลากลึกลงไปนะฮะ แล้วก็ มีชาวบ้านนะครับ ก็เห็น อะไรนะ เลี้ยงผาอยู่นะครับ อยู่ตามเขาแถวนี้แหละ ยังมีอยู่ชาวบ้านบอกว่าเห็นอยู่ นะฮะตอนกลางคืนก็พอได้ยินเสียงอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีนักล่าสักเท่าไหร่นะครับนี่วันนี้ ได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับภูมิประเทศของดอยอ่างขางนะฮะ ที่อยากจะบอกว่ามีความแปลกและแตกต่างนั่นก็คือ ด้านหนึ่งจะเป็นภูเขาหินปูนแหลมๆขึ้นไปส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นภูเขาดินทราย ซึ่ง สองข้างก็จะเก็บความอุดมสมบูรณ์ต่างกันนะครับฝั่งด้านขวาก็จะมีต้นไม้ แล้วก็ความหลากหลายของพืชพันธุ์จะเยอะกว่าฝั่งทางด้านซ้ายของเรานั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะถูกใจกับการเก็บบรรยากาศยามเช้าที่จุด ชมวิวซุยถังนะครับลานกางเต็นท์ซุยถังให้ชมกันประมาณนี้นะครับหวังว่า คงจะชอบการนำเสนอในวันนี้นะครับ อี คิว สั่งไม่ได้มาก็จะดูเหงาๆหน่อยได้ยินแต่เสียงพ่อ อี คิว สั่งนะครับไว้โอกาสหน้าเราจะพา อี คิว สั่งมาด้วยนะครับให้หายคิดถึงเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนพ่อลูกในการออกมาเก็บบรรยากาศของดอยอ่างขางแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ